ทำเอาอินสตาแกรม แอท ที เอ อี ดับเบิลยู เอ อี ดับเบิลยู ขีดล่าง เอ็น เอ ที เอ พี โอ เอช เอ็น ของนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ถึงกับลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้เห็นเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสีฟ้า ยืนแจกรอยยิ้มสดใสให้กับกล้องพร้อมแคปชั่นสุดปังว่า Don't worry be happy photo by แอท เอ็น ไอ ดี ที หนึ่งเจ็ด ซึ่งภาพดังกล่าวนอกจากความแซ่บของแต้วณฐพรที่มีให้เห็นแล้วหลายคนยังโฟกัสที่หน้าท้องน้อยๆของเธอเพราะกล้ามที่เป็นมัดๆแบบสวยงามไม่ดูเยอะเกินไปสมกับสาวสุขภาพดีที่ซุ่มออกกำลังกายมาตลอดนั้น ทำให้ภาพออกมาดูสวยงามแบบไร้ที่ติ และที่สำคัญก็ไม่ต้องห่วงว่าคุณแม่จะหาไม้เรียวมาตีหรือไม่ เนื่องจากเซตนี้แม่นิดเป็นคนให้ถ่ายเองกับมือ งานนี้พอเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับได้เห็นต่างก็เข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้กับแต้วณฐพรอย่างรัวรัวภายในไม่ถึงชั่วโมงก็พุ่งทะลุแสนเลยทีเดียว ทั้งยังบอกด้วยว่ายอมในหุ่นที่ทั้งแซ่บและเซ็กซี่ของเธอจริงๆจ้า